มนุษย์ฟังเพลงวันละกี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ สมาพันธ์ผู้ผลิตสิ่งบันทึกเสียงระหว่างประเทศหรือ IFPI เปิดผลสำรวจครับ Engaging with Music 2021 นะครับ สอบถามมนุษย์ทั่วโลกเลยครับ ประมาณ 43,000 คนว่าเราฟังเพลงเฉลี่ยต่อสัปดาห์เนี่ยประมาณกี่ชั่วโมง ผลสำรวจออกมาก็คือประมาณ 18.4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือประมาณวันละ 2 ชั่วโมงครึ่ง เทียบเท่ากับ 368 เพลงที่มีความยาวเฉลี่ย 3 นาทีนะครับ ต้องบอกว่ามากกว่าปีที่แล้วนะฮะที่อยู่ที่ประมาณ 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับสำหรับช่องทางการฟังเพลงของคนทั่วโลกในปีนี้อันดับที่ 1 คือแอปฟังเพลงสตรีมมิ่ง Spotify Apple Music นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือวิดีโอสตรีมมิ่งหรือว่า YouTube 3 คือวิทยุ 4 คือแอปวิดีโอขนาดสั้น TikTok นะครับเป็นช่องทางใหม่ 5 คือแอปสตรีมมิ่งเพลงแบบมีโฆษณา หรือบางทีก็ซื้อเพลงไปเลยรองลงมาคือช่องทางอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นทีวี Netflix โซเชียลมีเดียและการแสดงสดผ่านสตรีมมิ่งครับ